บรรยากาศตรงป่ามัน เบิ่งฟ้าดูฟ้าฝนกำลังสิตก
ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี แฟนคลับ วงหมอลำเสียงวิหค เอฟ ซี แฟนคลับน้องอาอายสกุณาพร เอฟ ซี แฟนคลับพ่อจ๋านกพงศกรที่น่ารักทุกท่านค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับช่องคุณแม่มาแชร์ที่รักทุกท่านนำค่ะมื้อนี้เฮาก็มาทักทายกันตรงกับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะที่เป็นช่วงการเดินทางของสมาชิกในบ้านเสียงวิหคบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์หรือศิลปินนะคะก็สิเริ่มทยอยเข้ามาที่บ้านเสียงวิหคกันแล้วนะคะสำนักงานเนาะเพื่อจะเตรียมความพร้อมรวมพลก่อนป๊าดพี่น้องเห็นบ่ว่าทีมงานในบ้านเสียงวิหคเพิ่นเพื่อเตรียมความพร้อมบ่ว่าสิเป็นวัตถุดิบอาหารต่างๆเพื่อเตรียมไว้ต้อนรับลูกๆที่สิเข้ามาในบ้านเสียงวิหคนั่นล่ะค่ะเตรียมความพร้อมซ้อมกันนะคะถ้าเป็นนักเรียนก็มาเตรียมมาปฐมนิเทศกันนั่นล่ะนะคะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องมื้ออื่นสำหรับการเข้ากลุ่มปิดน้องอาอายสกุณาพรได้รับเชิญนะคะจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปขึ้นเวทีนำเพิ่นนะคะเวทีที่สตรีมไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่ยี่สิบ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านตามแล้วนะคะตามเข้าไปจองซื้อบัตรกลุ่มปิดเรียบร้อยแล้วท่านใดที่บ่ท่านใดไปก็ตามไปเลยค่ะเข้าไปที่เพจค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะเข้าไปทักเลยคุณแม่เองก็เข้าไปแล้วพี่น้องได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วเข้าไปรอน้องอาอายสกุณาพรแล้วนะคะแล้วเราก็สิได้ไปเห็นผลงานด้านหน้าเวทีและก็การแสดงหลากหลายของทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันค่ะหลังจากที่เราก็ได้ฮู้คร่าวๆของเพิ่นมาตลอดได้ติดตามตลอดเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องราวต่างๆหรือว่าความปังความดังความเคลื่อนไหวของเพิ่นทุกๆท่านบ่ปฏิเสธได้ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเป็นที่สนอกสนใจแล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกก็ว่าได้นะคะและทีมงานของเพิ่นโอ้โหมีตั้งแต่เป็นตาฮักตาฮักทั้งนั้นเลยนะคะน้องอาอายสกุณาพรได้ไปขึ้นเวทีนำเพิ่นนี่ เอฟ ซี แฟนคลับดีใจหลายพี่น้องวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วอืมเฮาก็รอคอยว่ามื้อใดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิเชิญอีหล่าอาอายไปขึ้นเวทีนำและแล้วก็ ถึงวันแล้วนะคะ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกะได้ติดต่อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ระยะก่อนๆเนาะเพิ่นติดต่อมาแต่น้องอ๊ะอายบ่มีคิวว่างให้เพิ่นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลน้องอ๊ะอายก็สิมีคิวว่างให้สำหรับเวทีค่ายโตเกียวมิวสิคของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นล่ะค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นบ่น้อยเด้อพี่น้องเฮาถ้าไปเบิ่งว่าสิหลายขนาดใดตามที่กระแสข่าวมาคือยอดของแฟนคลับที่เข้าไปในกลุ่มปิดของเพิ่นนี่หลักหมื่นนะคะบ่แม่นแค่หลักพันเด้อพี่น้อง ตามที่คุณแม่ได้เข้าไป หลังจากที่จองซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วนะคะ ณ ตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน กว่าเกือบ ห้าพัน แล้ว หลังจากที่คุณแม่ได้อัดคลิปนี้ลงไปน่าสิขยับไปต้องหลายแน่นอน รวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอ๊ะอายสกุณาพรหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับของพ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็ต้องเข้าไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายอยู่แล้ว หรือว่าเข้าไปชมผลงานของค่ายโตเกียวมิวสิคของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดของเพิ่นนี่บ่ธรรมดาจักไลฟ์เลยสำหรับการไลฟ์สดของเพิ่นเพิ่นสิมีการแสดงหลากหลายให้เบิ่งหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆและศิลปินรับเชิญนี่เพิ่นก็สิเชิญมาเรื่อยๆเพื่อสนองความต้องการของแฟนคลับ แล้วก็ได้เห็นหลากหลาย เป็นที่นิยมชมชอบของแฟนคลับนะคะ ที่เพิ่นเชิญมาเนาะอืมเป็นตาเบิงพี่น้องจั่งใดก็เข้าไปรอลุ้นรอให้กำลังใจน้องอ๊ะอายว่าน้องไปขึ้นเวทีในลักษณะใดสิเอาเพลงใดไปร้อง และน้องสิมีโอกาสได้ร้องเพลงคู่กับน้องซีแกรมบ่น้องซีแกรมก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเก่งหลายเด้เก่งแฮงยิ่งแล้วไปอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้ยเพิ่นละฝึกละสอนได้ดีมากๆเลย สุดยอดมากเลยนะคะ สุดยอดมากๆยอมรับเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าน้องบิ๊กนะคะ เก่งเก่งอีหลี คุณแม่ได้ติดตามมาตั้งแต่สมัยน้องทำช่อง YouTube ตั้งแต่บ่ทันได้โด่งดังมากมายอีหยังเนาะค่ะ ตั้งแต่น้องอยู่พุ่นละเมืองนอกที่ประเทศฟินแลนด์ อยู่กับคุณแม่นั่นล่ะนะคะ ตามที่แฟนคลับทุกท่านได้ติดตามกันมานะคะ จนณปัจจุบันนี้เป็นที่ฮู้จักเป็นที่รักใคร่ เอฟ ซี เพิ่นน่ะหลายแฮงแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ มื้ออื่นเนี่ยพลาดบ่ได้แน่นอน หลังจากปิดฤดูกาลเงียบเหงากันมาโดนพอสมควร มีความรู้สึกว่าโดนเด้พี่น้อง โดนอีหลี ยิ่งแล้วพ่อจ๋าบ่อยู่นี่แฮ่งโดนหลายพ่อจ๋าเพิ่นก็กลับมาแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังร้องเพลงบ่ได้แม่นบ่พี่น้องก็ต้องดูแลตัวเองให้แบบว่าสุขภาพพร้อมที่สุดนะคะ อื้อหือถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสิหล่อขนาดใด แค่เราเห็นผ่านๆเราก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไป ในทางที่ว่าหล่อเลิศหลายเลยนะคะย่านุเพิ่นแฮ่งขำๆเว้ากับน้องแพรวธิดาเนาะ หลายๆเรื่องราวหลายๆท่านก็คงสิได้เข้าไปฟังเทิงเล่าเทิงขำแม่นบ่พี่น้องเล่าถึงช่วงเวลาที่เพิ่นเสร็จจากการศัลยกรรมออกมาจากห้องอ่าผ่าตัดแล้วนั่นล่ะค่ะเฮาฟังแล้วก็โอ้ยขำแล้วก็โอ้สุดยอดมากเลยพ่อจ๋านกพงศกรนี่ใจเกินร้อยอีหลีพี่น้องในสิ่งที่เพิ่นฝันเพิ่นรอคอยมาโดนและแล้วฝันของเพิ่นก็เป็นจริงเพิ่นก็เฮ็ดได้พร้อมเฮาก็รอชมผลงานด้านหน้าเวทีแล้วเพิ่นสิออกหน้าเวทีมาออร่านี่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ยหล่อขนาดนี้สาวๆกรี๊ดแน่นอนพี่น้องเอ้ยเป็นตาเบิ่งพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเข้าไปให้กำลังใจน้องอาอายกันหลายๆค่ะ คลิปนี้คุณแม่ก็มาบอกกับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้มาอัปเดตข่าวคราวของน้องอาอาย มาเชิญชวนไปให้กำลังใจน้องอาอาย ไปเข้าสตรีมไลฟ์สดในกลุ่มปิดของค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องบ่แม่นเข้าไปในเพจหมอลำเสียงวิหคเด้ต้องเข้าในเพจของค่ายโตเกียวมิวสิกเท่านั้นนะคะสำหรับไลฟ์วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ของการสตรีมไลฟ์สดของเพิ่นใน อี พี ที่ ยี่สิบ ค่ะ ขอบคุณทางเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่าเข้ามากดติดตามให้กำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์โดยดีเสมอมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า